สวัสดีค่ะพวกเราเดอะแก๊งวีคิสไม
สวัสดีค่ะ วีคิสมาย
วันนี้พวกเราสองคนได้รับของมาจากผู้ใหญ่ใจดีนั่นก็คือ
สาหร่ายค่ะ เราได้มาจากใครคะน้องดาว
ป้าลิกับลุงลุค่ะ
ใช่แล้ว วันนี้เราก็เลยจะมาทำเมนูเกาหลี มิกซ์แอนด์แมทช์ กันค่ะนี
มีหลายรสเลย
่
ตัวเด็ดของเราก็คือตัวนี้ค่ะ หิวค่ะ
สำหรับเกาหลี มิกซ์แอนด์แมทช์ นี้นะคะ พี่มิวก็จะใช้เป็นมาม่าเกาหลีกับสาหร่ายเกาหลีค่ะมา มิกซ์แอนด์แมทช์ กัน ซึ่งมาม่าของเราก็จะมีทั้งหมด 5 รส รสแรกนั่นก็คือ
ชี
รสชีสค่ะ ชีสราเมน หาซื้อได้ง่ายๆเลย แล้วรสต่อไปก็คือรส
ต่อไปค่ะ
นี่นะคะจะเป็นรส original ราเมนค่ะ สีส้มนี้นะคะ ในตัวเอกของเราก็จะเป็นรส Hot Chicken ราเมนนะคะนี่
อันนี้ก็จะเป็นรสอะไรคะ
รสอะไรคะรสกิมจิราเมนค่ะ และซองสุดท้ายของเราก็จะเป็นรส ยวนราเมนนั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็จะใช้ทั้งหมด 5 รสนี้ เราก็จะมาลอง มิกซ์แอนด์แมทช์ กันดูว่า สาหร่ายระหว่างสาหร่ายกับมาม่า จะมีรสชาติเข้ากันไหมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเล
เราไป ทำกันเลยค่ะ
ย ค่ะ ตอนนี้นะคะ มาม่าเราก็ได้ต้มกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาปรุงกันเลยค่ะ เราจะเริ่มที่ชีสค่ะ
น่ากินมากเลยนะคะ
ใช่
ฝีมือน้องดาวเอง
อันนี้เป็นผงปรุงรสนะคะน้องๆนี่น่ากินไหมคะ
น่ากินมากค่ะ
อันนี้เป็นผงชีสค่ะ ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบชีสมากก็ใส่มาก
น่ากินสุดๆ
ค่ะในถุงก็จะมีมาให้เป็น3ซองนะคะสำหรับชีสก็จะมีเป็นพวกข้าวโพด พวกบรอกโคลีพวกแฮมแบบนี้มาให้ แล้วก็อีกซองนึงก็จะเป็น เครื่องปรุงรสค่ะ ส่วนอีกซองที่สำคัญเลยนั่นก็คือชีสนั่นเองค่ะ ที่เป็นตัวชูของมันเลย น่ากินไหมคะ นี่มีความเป็นชีสแล้ว คนให้เข้ากันค่ะ นี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรส original ราเมนค่ะ ก็ในถุงก็จะมีเป็นให้2ซองค่ะ ก็จะเป็นถุงพวกเครื่องปรุงเนี้ยค่ะ เป็นเครื่องปรุงแบบนี้ แล้วก็จะมี ผักให้แบบนี้ค่ะ อีก1 ถุง
แล้วก็แครอทค่ะ
ใช่ ก็จะฉีกกันเลย ถ้าใครทานเผ็ดไม่ได้มากก็ไม่ต้องใส่หมดถุงนะคะ ก็ใส่พอ นิดหน่อยพอ
ใส่พอประมาณนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าใส่มากไปเดี๋ยวจะเผ็ดค่ะน้องๆ ก็คลุกเลย จริงๆแล้วมันจะเป็น ราเมนน้ำนะคะ แต่พี่มิวก็ใส่น้ำแค่พอขลุกขลิกค่ะ รสชาติจะได้เข้มข้น นี่ น่ากินกันไหมคะ
น่ากินมวกๆเลยค่ะ
ทำกินเองได้ที่บ้านง่ายๆเลยนะคะ หาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นร้านสะดวกซื้อได้เลย จะมีเป็นรสต่างๆค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่น่ากินไหมคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ก็มาถึงตัวที่ทีเด็ดเลยค่ะ
ทีเด็ด
นั่นก็คือ
บะหมี่เผ็ด
Hot Chicken Ramen ค่ะ ในถุงก็จะมีมาให้เป็น2ซองแบบนี้ค่ะ ก็จะมีเป็น
อันนี้พวก
พวกเป็น
สาหร่ายมีสาหร่ายค่ะ
เครื่องเคียงสาหร่ายแบบนี้ค่ะ ใส่เข้าไปเล
สาหร่ายแล้วก็ถั่ว
ย
นี่ซอสตัวสำคัญของเราค่ะ
แล้วก็ซอส yes sir
นี่ค่ะแล้ว
แล้วก็ฉีกเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าจะเป็นตัวที่เผ็ดมากๆ อันนี้จะเป็นแบบแห้งค่ะน้องๆ
ใช่
บีบลงเลย
โอ้ โห
ตัวนี้อาจจะหายากนิดนึงนะคะ เพราะว่าในเซเว่นบางเซเว่นอาจจะไม่มีค่ะ ลองหากันดูในท็อปค่ะ ร้อยค่ะ คลุกเลย สีเผ็ดน่ากินมากเลยค่ะ
น้ำมองทางอื่นก่อนเดี๋ยวน้องดาว
น้องๆ
จะกิน
ท่านใดที่ทานเผ็ดไม่ได้มาก ใส่แค่ซอสแค่ครึ่งซองพอนะคะ จะได้ไม่เผ็ดมาก ส่วนที่ใครทานเผ็ดได้ใส่เต็มที่เลยค่ะ รสนี้บอกได้เลยคำเดียวว่าอร่อยมาก
และก็เผ็ดด้วย
ใช่ ค่ะ ก็มาถึงรสกิมจิราเมนแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แบบน้ำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพี่มิวชอบกินแบบคลุกคลิกก็เลยทำเป็นคลุกคลิกค่ะ ในซองก็จะมีแบบนี้
มาซองเดียวนะคะ
ซอสแบบนี้มาให้ถุงเดียวนะคะ ฉีกใส่ได้เลย ต้มน้ำมาฉีกใส่ได้เลยค่ะ เป็นผงแบบนี้ค่ะ
ของที่ทำให้เราเผ็ด
ใช่
นะคะ
จะออกรสชาติกิมจิกิมจิค่ะ แบบนี้
แซ่บอีหลี
แล้วก็คลุกเลยค่ะ นี่ นี่ สำหรับใครที่ชอบกิมจิพี่แนะนำรสนี้นะคะ เพราะว่าจะได้ ความเป็นเกาหลีกิมจิกิมจิแน่นอนค่ะ รสนี้ก็ค่อนข้างเผ็ดอยู่เหมือนกันค่ะ
ตอนนี้ก็เกาหลีค่ะ
แต่ก็จะเผ็ดน้อยกว่า Hot Chicken ค่ะ ใครที่ทานเผ็ดไม่ได้มากพี่ก็แนะนำเป็นรสนี้นะคะ กับรส
ชีส
ใช่ค่ะ ถ้าเด็กๆก็เป็นชีสดีกว่าค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ
รสต่อไป
อันนี้มาถึงรสยัวราเมนค่ะ ในถุงนะคะจะให้มีให้2ซอง คือซองพวกเครื่องเคียงแบบนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นผักมีเป็นแครอทอย่างนี้ให้ แล้วก็นี่ค่ะเป็นซองเครื่องปรุงแบบนี้ มาปรุงกันเลย ใส่เลยค่ะ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะคะ ก็เป็นแบบน้ำเหมือนกัน แต่ก็ทำเป็นคุกคิกค่ะ
ทุกอันถูกฉีกหมดเลยค่ะ
ใช่แล้ว คลุกเลยค่ะ ตอนนี้พี่มิวก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด 5 จานค่ะ 5 รส ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเอาสาหร่ายที่ป้าลิกับลุงลุให้มาพับแล้วก็วางเป็นจานนะคะ
แบบนี้นะคะค่ะ นี่ จะเป็นแบบนี้แล้วก็พับครึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ เป็นจานรองค่ะ
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลกันแล้วใช่ไหมคะ มาเริ่มทานกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มเลย เริ่มที่รสแรกเลยค่ะน้องดาวชีส
ชี ส
ขออนุญาตนะคะน้องดาวชิมเลยค่ะ ชิมเลยค่ะ นี่ค่ะ ตักมาใส่จานแบบนี้นะคะ
กินแล้วนะคะ
แล้วก็ นี่ค่ะ เอาสาหร่าย ฉีกลงไปเลย ตามใจชอบเลย อันนี้ค่ะน้องดาว
ได้แล้วค่ะ
โอเค
เนี่ย ผสมกันอร่อยเลยค่ะ
นี่ค่ะ เข้ากันได้ดีมากค่ะ ค่ะ รสต่อไปที่เราจะมาชิม นั่นก็คือ Original Ramen ค่ะ นี่เลย
มีสาหร่ายติดค้างค่ะ
หรอ แล้วไอ้ดำๆนี่ไป
สาหร่ายติดค้าง อุ๊ย
นี่ค่ะก็จะเป็นรส original ราเมนนะคะ จริงๆแล้วมันก็จะเป็นน้ำอะค่ะ ส่วนใครที่ชอบขลุกขลิกก็ใส่น้ำพอขลุกขลิกพอค่ะ
เราทำเป็นสาหร่ายก็ได้ค่ะ
ใช่ ห่อเป็นสาหร่ายเลยก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นอาหารเกาหลีอีก feel หนึ่งค่ะ
เป็นซูชิ
ใช่
ซูชิบะหมี่เผ็ด
ฉีกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ใส่แบบนี้เลย แล้วก็ นี่ยำเลย
เราต้องใส่กันทีเดียวแล้วค่อยกินค่ะ
ส่วนน้องๆคนไหนที่ทานเผ็ด ได้มาอีกระดับหนึ่งพี่ก็แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ เผ็ดนิดหน่อยไม่มากค่ะ เหมาะกับสำหรับน้องๆหนูๆที่ทานเผ็ดได้น้อยค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ บอกได้คำเดียวค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ ค่ะสำหรับ hot chicken นะคะ พี่จะเอาไว้เป็นจานสุดท้ายค่ะ เพราะว่าอะไรคะน้องดาว เผ็ดสุดๆเลยค่ะเราก็จะมาทานชามอื่นกันก่อนเลย
น้องดาวค่ะ
ชามไหนดีคะน้องดาว
นี่กิมจิเลยค่ะ
เชิญค่ะหยิบเลย มาทานกิมจิราเมนกันนะคะ
คำสุดท้ายน้องดาวอาจจะกินไม่ได้นะ
มาดูซิว่า มันจะเข้ากับสาหร่ายของเราไหม ทานเลยค่ะ น่ากินไหมคะ ชิมแล้วนะคะ มีความเป็นกิมจิอยู่มากเลยค่ะ พอทานเข้าไปปุ๊บ รสแรกที่ได้ รับรู้ได้นั่นคือกิมจิค่ะ
ไม่เผ็ดเลยค่ะ
ก็ค่อนข้างจะเผ็ดน้อยอยู่นะคะ น้องๆทานได้ค่ะ ไม่เผ็ดมาก ใช่ไหมคะน้องดาว
นี่ก็แซ่บต่อค่ะ
พี่มิวว่ารสเนี้ยค่ะ ไม่ค่อยเข้ากับ สาหร่ายของเรานะคะ เพราะว่า กลิ่นผักดองค่ะ มันจะกลบสาหร่ายของเราไปหมดเลย แต่ว่าใครที่ชอบกิมจิก็อาจจะชอบก็ได้ค่ะ
อย่างเช่นน้องดาวค่ะชอบมากค่ะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็มาถึงจานต่อไปค่ะ นั่นก็คือยัวราเมนค่ะ มาชิมกันเลย รสชาติจะเป็นยังไงค่ะ
นี่ค่ะ
ชิมเลย นี่ค่ะ ตักมาไว้แบบนี้ แล้วก็ใส่ พระเอกของเรา นั่นก็คือ
สาหร่า
สาหร่ายค่ะ
ย
น้องดาวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่แบบนี้ค่ะ ฉีกเข้าไปเลย เหมือนกินเป็นเครื่องเคียงอะค่ะ น้องกินแทนผักได้เลย
น้อง
สำหรับรสนี้นะคะ ใครที่ทานเผ็ด ไม่ค่อยได้นะคะ จะรู้สึกว่าเผ็ดมากค่ะ เพราะว่าถ้าเด็กๆนี่ก็ค่อนข้างจะเผ็ดมากอย่างน้องดาวนะคะ ตอนนี้ก็วิ่งหาน้ำแล้วค่ะ แต่ถ้าสำหรับผู้ใหญ่พี่ก็ว่าเผ็ดกำลังโอเคค่ะ ทานคู่กับ สาหร่ายก็เข้ากันมากๆค่ะ
เดี๋ยวรสนี้น้องดาวจะชิมแค่นี้นะคะ เดี๋ยวน้องดาวจะเก็บท้องไว้กิน นี่ชามเด็ก
Hot Chicken เลยค่ะ
เผ็ดมาก
ตัวพระเอกของเรา น้องมะนาวเผ็ดมากใช่ไหมคะ แต่สำหรับพี่มิวยังโอเคอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูซิว่า Hot Chicken น้องดาวจะไหวไหมค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ต้องยกนิ้วให้เลย
มันอร่อยแต่มันเผ็ดค่ะ เมื่อกี้วิ่งไปหาน้ำ
อันนี้ค่อนข้างจะเข้มข้นอยู่เหมือนกันค่ะ อร่อยมาก
หาน้ำไม่เจอเกือบร้องไห้
ค่ะ แล้วก็ทิ้งท้องแค่นี้นะคะ พอหอมปากหอมคอ ก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวพระเอกของเรานั่นก็คือ Hot Chicken Ramen ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นบะหมี่แบบแห้งนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยแบบนี้นะคะ
น้องดาวเอาแค่นี้ เผ็ด แล้วก็สาหร่ายปกปิด โอ้ ชิมอันนี้ก่อนแล้วกันค่ะ
รสนี้จะค่อนข้างหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็เผ็ดมากๆค่ะ ถ้าทานคู่กับสาหร่ายก็จะกลมกล่อมเข้ากันไม่เผ็ดเท่าไหร่ค่ะ อร่อยมาก
แต่คนทางนี้เผ็ดค่ะ
ถ้าสำหรับเด็กๆ รสนี้จะค่อนข้างเผ็ดมากๆเลยใช่ไหมคะน้องดาว น้องดาวทานน้ำไม่หยุดเลยค่ะ เพราะเผ็ดมาก
ท้าหายนะคะ
เอาเลยค่ะน้องดาว สาหร่ายกินแก้เผ็ดได้นะคะ สำหรับรสนี้ เอาละค่ะ วันนี้เราก็แซ่บกันมาพอสมควรแล้วนะคะสำหรับใครน้องๆคนไหน อยากจะให้เราทำเมนูไหนหรือเมนูอะไร ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะคอมเมนต์เลย
คอมเมนต์เยอะๆนะคะ
ที่สำคัญนะคะ น้องๆอย่าลืม กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ กดเลย
สำหรับเทปนี้พวกเราเด็กแก๊งวี
วีคิสมาย
คิสไม ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe พวกเรานะคะ
กดกันเยอะๆนะคะ
แชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
love love นะคะ
ย love love ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
กินต่อค่ะ